หากพูดถึงเรื่องใหญ่ของอุดรที่ทุกคนรอคอย ก็คืองานประจำปี ทุ่งศรีเมือง ปีนี้กำหนดจัดขึ้นวันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคม 2568 รวม 12 วัน 12 คืน
ใช่แล้วค่ะ งานทุ่งศรีเมืองถือเป็นทั้งงานบุญ งานบันเทิง และงานแสดงวัฒนธรรมที่สำคัญของพี่น้องอุดรธานี ที่มีขบวนแห่เปิดงานอย่างยิ่งใหญ่เป็นประจำทุกปี ในวันที่ 1 ธันวาของทุกปีจากทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
และที่สำคัญมีแห่เอ็งกอเชิดสิงโต และคณะหล่อโก้ รวมถึงแห่มังกรทอง จากศาลเจ้าปู่ย่า ที่ทุกคนรอคอยด้วย
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆ ตั้งหน้าตั้งตารอเลยงานนี้ และที่สำคัญตลอดทั้ง 12 วัน มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมคอนเสิร์ตดนตรีเต็มอิ่มตลอด 12 วันเต็มเลยค่ะ
สวัสดีครับ อนาคินครับ ชื่อของผมมาจากคำว่า อนาคต ผสมกับนาค หรือพญานาค ตำนานศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอุดร และลุ่มน้ำโขงศรัทธามาช้านาน อนาคินก็คือ ผู้ก้าวไกลด้วยพลังแห่งนาค ที่จะพาเป็นเพื่อนๆก้าวไปข้างหน้ากับทุกข่าวสารสำคัญของบ้านเรา
สวัสดีค่ะ เสี่ยวเหลียนเองค่ะ ชื่อภาษาจีน เสี่ยวเหลียน แปลว่าบัวน้อยที่งดงาม เชื่อมโยงกับทุ่งบัวแดงกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี และในภาษาอีสาน เสี่ยวยังหมายถึงเพื่อนแท้ วันนี้เสี่ยวเหลียนเลยขอเป็นเพื่อนแท้ ที่เล่าเรื่องราวข่าวสารให้ทุกคนฟังค่ะ
และที่พิเศษมาก ๆ ปีนี้ เพจอุดรเดลี่ของเรา มีผู้ติดตามครบ 100,000 follower ถือเป็นการฉลองครั้งสำคัญ เลยเปิดช่องรายงานข่าวนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะครับ
หลังจากนี้พวกเราทั้งสองคนคงได้มาพูดคุยกับเพื่อนๆบ่อยขึ้นนะคะ ผ่านการเล่าข่าวของพวกเราทีมงานอุดรเดลี่ ในวันนี้เราก็มีรายงานพิเศษมาฝากเพื่อนๆค่ะ ใช่ไหมคะ พี่อนาคิน
ใช่ครับ น้องเสียวเหลียน ล่าสุดอุดรเดลี่ได้ทำโพลถามว่า อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ ในงานทุ่งศรีเมือง 2568
ผลออกมาแบบชัดเจนเลยค่ะ อยากยกระดับงานเป็นระดับชาติได้ไป 49% ตลาดโอท็อปและของดีท้องถิ่น 15% แสงสีเสียงและเทคโนโลยีใหม่ๆ 12%เพิ่มการแสดงวัฒนธรรมอีสาน 9%คอนเสิร์ตศิลปินดัง 8%และสุดท้าย โซนกิจกรรมครอบครัวและเด็ก 7%
ไม่ใช่แค่ผลโพลนะครับ แต่คอมเมนต์จากโซเชียลก็น่าสนใจสุดๆ เราจะค่อยๆเล่าให้ฟัง สลับกันอ่านเลยนะน้องเสี่ยวเหลียน งั้นผมเริ่มก่อนนะ
ได้เลยค่ะ
คอมเมนต์แรกบอกว่า อยากให้มีโซนกิจกรรมครอบครัว เช่น ปั้นไหบ้านเชียง ระบายสีสร้างสรรค์ คอมเมนต์ที่ 2 อยากให้เป็นงานจริงจัง ไม่ใช่ตลาดนัดเดินซื้อของอย่างเดียว คอมเมนต์ที่ 3 อยากมีกิจกรรมครอบครัวที่หลากหลาย เน้นการมีส่วนร่วม คอมเมนต์ที่ 4 คนลงทุนไม่อยากลงมาก คนซื้อก็ไม่มีอะไรดึงดูด คอมเมนต์ที่ 5 เพจนี้น่ารัก มีสรุปข้อมูลเป็นกราฟชัดเจน
คอมเมนต์ที่ 6 อยากให้งานเหมือนสมัยก่อน มีการแสดงเด่นไม่ใช่แค่ขายของ คอมเมนต์ที่ 7 ควรเปลี่ยนทีมจัดงานใหม่ บริษัทใหม่จะทำได้ดีกว่า คอมเมนต์ที่ 8 อยากเพิ่มถนนคนเดินรอบงาน ให้บรรยากาศคึกคัก คอมเมนต์ที่ 9 เมื่อก่อนงานมีอะไรมากกว่านี้ เดี๋ยวนี้เหมือนงานเกษตรขายอาหาร คอมเมนต์ที่ 10 สมัยก่อนขบวนแห่ใหญ่อลังการ ทุกวันนี้ไม่คึกคักเหมือนเดิม
คอมเมนต์ที่ 11 อย่าลืมขบวนแห่นะสำคัญมาก คอมเมนต์ที่ 12 คอนเสิร์ตมีแต่กลุ่มเดิม เบื่อแล้วอยากให้เปลี่ยนศิลปิน คอมเมนต์ที่ 13 จัดย้อนยุค มีซุ้มถ่ายรูปแบบร้านเก่า รถไอติมโบราณ คอมเมนต์ที่ 14 เทศบาลควรเป็นเจ้าภาพเอง เรื่องค่าเช่าก็ให้เป็นธรรม คอมเมนต์ที่ 15 ตลาดนัดทุ่งศรีเมือง ควรเน้นขายของชัดเจนไปเลย
คอมเมนต์ที่ 16 อยากเพิ่มโอกาสให้ผู้พิการ คนชรา ได้โชว์ความสามารถ คอมเมนต์ที่ 17 จัดไปเลย สนับสนุนเต็มที่ คอมเมนต์ที่ 18 ทุกวันนี้งานเหมือนตลาดนัดจริง ๆ ไม่ใช่งานเทศกาล คอมเมนต์ที่ 19 อยากให้มีที่เที่ยวดูได้ตลอดวัน คอมเมนต์ที่ 20 งานทุ่งเท่ากับเทศกาลปลาหมึกย่าง เกาลัด ขนมถังแตก
ทั้งหมดนี้คือเสียงของประชาชนที่อยากเห็นงานทุ่งศรีเมืองยกระดับไปไกลกว่าที่เคยเป็น
สรุปเลยว่า ปีนี้ไม่ควรเป็นแค่งานประจำปี แต่ควรก้าวสู่การเป็นแฟร์ระดับชาติ ที่ทั้งชาวอุดรและนักท่องเที่ยวต่างรอคอย
ฟังเสียงทั้งหมดแล้วจะเห็นว่างานทุ่งศรีเมืองปีนี้ถูกคาดหวังสูงมาก ทั้งเรื่องความอลังการ ความเป็นธรรม และการเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ แล้วคุณล่ะ อยากเห็นงานทุ่งศรีเมืองปี 2568 เป็นแบบไหน
คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในสกู๊ปหน้ากับอุดรเดลี่
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
แล้วพบกับพวกเราพี่อนาคิน และหนูเสี่ยวเหลียน ได้ในโอกาสถัดไป ฝากเพจอุดรเดลี่ด้วยนะคะ
UdonDaily shining bright. News for you day and night. UdonDaily shining bright. News for you day and night. UdonDaily shining bright. News for you day and night.